ค่ำคืนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนจะสงบ แต่จริงๆ แล้วไม่เลยเพราะเกมนี้มันคือไฟนรกที่พร้อมจะลุกขึ้นทุกวินาที สเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกันทีไร มันไม่เคยธรรมดาอยู่แล้วยิ่งในช่วงที่ทั้งสองทีมฟอร์มแกว่งพอๆกันมันคือเกมที่ไม่มีใครกล้าทำนายได้เลยว่าผลจะออกมาแบบไหน แต่สิ่งที่ทุกคนได้เห็นในเกมนี้คือความไบโพล่าของแมนยูไนเต็ดอย่างแท้จริงเพราะจากที่เหมือนจะตายกลับฟื้น จากที่โดนบี้กลับระเบิดพลังแล้วจากที่กำลังจะชนะดันโดนตีเสมอแบบหัวใจแทบหลุด นี่คือเกมที่คนดูเรียกได้ว่า เดือดจนลืมกระพริบตา และเป็นอีกค่ำคืนที่คำว่า พลิกนรก ใช้ได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดในวงการลูกหนังอังกฤษ เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นแมนยูเปิดฉากได้ดีผิดคาดทั้งที่ก่อนเกมแฟนบอลแทบไม่มีใครกล้าคาดหวังอะไร เพราะฟอร์มก่อนหน้านี้ของปีศาจแดงเรียกได้ว่า ขึ้นสุดลงสุด แบบไม่มีความแน่นอนเลยเกมหนึ่งเล่นเหมือนแชมป์อีกเกมเล่นเหมือนทีมหนีตกชั้นเอริกเทนฮากดูเหมือนจะเจอแรงกดดันสุดๆ โดยเฉพาะจากแฟนผีทั่วโลกที่เริ่มตั้งคำถามว่าทีมกำลังจะไปทางไหนกันแน่ แต่พอลงสนามคืนนี้สิ่งที่เราเห็นคือพลังใจของนักเตะที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยเฉพาะบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เหมือนจะตัดสินใจจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอีกแล้ว ช่วงต้นเกมสเปอร์ได้บอลมากกว่าเล็กน้อย พวกเขาเปิดเกมจากหลังขึ้นหน้าได้เร็ว สไตล์ของอังเก้ปอสเตโคกลูยังเน้นเกมรุกดุดันแบบเดิมมีทั้งซนฮึงมินริชาลิสันและคูลูเซฟสกี้คอยปั่นป่วนแนวรับแมนยูแต่ฝั่งปีศาจแดงกลับรับมือได้ดีเกินคาด ลิซานโดรมาติเนสกับแม็กไกวเหมือนจะเข้าใจเกมกันมากขึ้นอย่างน่าประหลาด และเมื่อผ่านไปได้แค่ สิบแปด นาทีแมนยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนจากจังหวะโต้กลับสุดเฉียบบรูโน่จ่ายทะลุช่องให้มาคัสแรชอฟอร์ดหลุดไปยิงสวนมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างงามหนึ่งถึงศูนย์เสียงกองเชียร์แมนยูดังสนั่นทั่วสนาม แม้จะเป็นเกมเยือนแต่บรรยากาศมันเหมือนโอลด์แทรฟฟอร์ดย้ายมาอยู่ลอนดอนชั่วคราว หลังจากได้ประตูสเปอร์ไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาบุกหนักขึ้นจนแนวรับแมนยูเริ่มมีอาการสั่นและความผิดพลาดก็เริ่มเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ สามสิบสี่ เมื่อคาเซมิโร่พลาดเสียบอลกลางสนามให้กับเบนทันกู ที่ส่งต่อให้ซนหลุดเข้าไปยิงผ่านโอนาน่าแบบเฉียบขาด หนึ่งถึงหนึ่ง เกมกลับมาเท่ากันและบรรยากาศกลับกลายเป็นของเจ้าบ้านที่ได้ใจอย่างเต็มที่ เสียงเชียร์ Come on you Spurs ดังสนั่นทั้งสนามและแฟนบอลแมนยูเริ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ถาโถม ช่วงท้ายครึ่งแรกสเปอร์ยังบุกหนักแต่โอนาน่าก็โชว์เซฟสวยๆหลายครั้งจนทีมรอดจากการโดนแซงขึ้นนำ และเมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังทุกอย่างเริ่มเดือดขึ้นอีกระดับ ทั้งสองทีมเปิดเกมรุกแลกกันแบบไม่มีใครยอมใคร และสิ่งที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดคือฟอร์มของบรูโน่ในเกมนี้ เขาเหมือนคนที่ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวเองทุกจังหวะการจ่ายบอลมีความคมมีความมั่นใจและในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ความมันระดับนรกแต่ก็มาถึง แมนยูได้ลูกฟรีคิกระยะประมาณ ยี่สิบห้า หลาบรูโน่วางบอลแล้ววิ่งเข้าปั่นเต็มแรง บอลพุ่งโค้งข้ามกำแพงก่อนจะเช็ดคานเข้าไปอย่างสวยงามแบบที่แฟนผีทั้งสนามกระโดดขึ้นพร้อมกัน เสียงตะโกน Y E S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  ดังลั่นทั่วโซเชียลนี่คือจังหวะที่เหมือนจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกม แมนยูนำอีกครั้ง สองถึงหนึ่ง และเทนฮากเองก็ดีดตัวขึ้นมาจากม้านั่งข้างสนามพร้อมตะโกนสุดเสียง แต่ใครจะรู้ว่าจาก สวรรค์ อีกไม่กี่นาทีจะกลายเป็น นรกแบบไม่ทันตั้งตัว หลังจากขึ้นนำแมนยูเหมือนจะเริ่มถอยลึกลงไปเล่นรับ พยายามคุมเกมแต่กลับกลายเป็นว่าการคุมเกมของพวกเขามันคือการเชิญให้สเปอร์บุกใส่รัวๆ และในนาทีที่ แปดสิบห้า ความซวยก็มาเยือนจริงๆ จากจังหวะที่คูลูเซฟสกี้ลากบอลฝ่าแนวรับ ก่อนจ่ายตัดเข้ากลางให้ริชาลิสันยิงจ่อจ่อไม่มีเหลือ สองถึงสอง เท่านั้นแหละสนามแทบแตกเสียงแฟนบอลเจ้าถิ่นดีดขึ้นเหมือนระเบิด และกล้องก็จับภาพไปที่สีหน้าของเทนฮากที่เหมือนโดนตบกลางหน้าด้วยคำว่า ทำไมอีกแล้ว ท้ายเกมกลายเป็นดราม่าของจริงเพราะแมนยูเกือบได้ประตูชัยในช่วงทดเวลา จากลูกยิงของอเลฮันโดร กานาโชที่หลุดเดี่ยวแต่ยิงติดเซฟอย่างน่าเสียดาย ถ้ายิงเข้าเกมนี้จะถูกพูดถึงว่าเป็นการพลิกนรกกลับมาชนะ แบบตำนานอีกเกมหนึ่งแต่สุดท้ายเสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้นพร้อมสกอร์ สองถึงสอง ที่เหมือนคำว่าเจ็บแต่จำ หลังเกมจบโลกออนไลน์แตกทันทีแฟนผีบางคนบอกว่า นี่คือเกมที่ดีที่สุดในรอบเดือน ขณะที่บางคนกลับบอกว่า แมนยูยังคงเป็นทีมที่คาดเดาไม่ได้เหมือนเดิม มีทั้งคำชมและคำด่าในเวลาเดียวกัน แถมคำว่าไบโพล่ายังถูกพูดถึงอย่างบ้าคลั่ง เพราะทีมนี้เล่นเหมือนมีสองร่างในหนึ่งเกม ครึ่งแรกอย่างเทพครึ่งหลังอย่างงงเหมือนคนละทีมกันเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการเปลี่ยนตัวของเทนฮากที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงถอดบรูโน่ออกตอนที่ทีมยังนำอยู่ มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมเสียสมดุลกลางสนาม เพราะหลังจากนั้นเกมของแมนยูขาดการควบคุมอย่างเห็นได้ชัด สเปอร์ใช้โอกาสนั้นบุกกดดันจนได้ประตูตีเสมอ ในขณะที่แฟนผีทั่วโลกแทบจะพร้อมใจกันถอนหายใจแบบพร้อมเพรียง อีกแล้วสินะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ต้องยอมรับว่านี่คือเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ทั้งดีใจเสียใจผิดหวังและภูมิใจในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะการเล่นของดาวรุ่งอย่างเมนู กับกานาโชที่แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความกล้าความดื้อและความกระหายที่แฟนผีอยากเห็นในทีมมานาน ความเร็วและการดวลแบบตัวต่อตัวของทั้งคู่ทำให้แนวรับสเปอร์ปั่นป่วนไม่น้อย ส่วนฝั่งสเปอร์เองก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และยังคงแสดงให้เห็นถึงแนวทางของปอสเตโคกลูที่เน้นเกมรุกเป็นหลัก ความเชื่อมั่นของนักเตะอย่างซนและริชาร์ลิสันทำให้ทีมยังมีชีวิตในเกมจนถึงนาทีสุดท้าย เกมนี้เรียกได้ว่าไม่มีฝ่ายไหนสมควรแพ้จริงๆ ทั้งสองทีมต่างมีจุดดีและจุดพลาด แต่สิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกเห็นร่วมกันคือ นี่คือหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกที่มันที่สุดของฤดูกาล เมื่อเวลาผ่านไปหลังเกมจบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวเกี่ยวกับแมตช์นี้ยังคงเต็มหน้าฟีดในทุกแพลตฟอร์ม มีคลิป reaction จากแฟนบอลมีบทวิเคราะห์จากนักข่าว และมีมีมฮาๆจากแฟนผีที่โพสต์ว่า แมนยูทีมไบโพล่าแห่งพรีเมียร์ลีก เพราะเล่นได้ดีจนน่าเชื่อแล้วก็ทำพังจนหัวจะปวดในเวลาไม่ถึง สิบ นาที อย่างไรก็ตามถ้ามองให้ลึกกว่านั้นเกมนี้มันมีแง่ดีอยู่ไม่น้อยมันแสดงให้เห็นว่าทีมยังไม่ยอมแพ้ ยังมีสปิริตและยังต่อสู้จนวินาทีสุดท้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนผีอยากเห็นมาตลอด เพราะต่อให้จะเสมอแต่เล่นเต็มที่ มันก็ดีกว่าแพ้แบบไร้ใจอย่างที่เคยเป็นในบางเกมก่อนหน้านี้ แถมยังมีสัญญาณว่าผู้เล่นหลายคนเริ่มกลับมามีฟอร์มที่ดีขึ้น เช่นโอนาน่าที่เซฟได้มั่นใจขึ้นเรื่อยๆ หรือคาเซมิโรที่แม้จะพลาดบางจังหวะ แต่ก็สู้จนหมดแรง อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของเกมนี้คือเสียงพากย์ของ แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ที่ทำให้เกมนี้มันขึ้นไปอีกระดับ ใครที่ดูสดพร้อมเสียงพากย์คู่นี้จะรู้เลยว่ามันเหมือนดูละครแอคชั่นไปพร้อมกับตลกคาเฟ่ แรงเชียร์แรงด่าเสียงหัวเราะผสมกันจนแฟนบอลอินสุดๆการบรรยายแบบ ใจจะขาดแล้วโว้ย ของแตงโมกับเสียงหัวเราะของปิยพงษ์ที่พยายามเก็บอารมณ์ไม่อยู่ทำให้แมตช์นี้กลายเป็นคอนเทนต์ไวรัลในโลกโซเชียลไปโดยปริยาย หลังจากเกมนี้จบหลายคนเริ่มพูดถึงคำว่า พลิกนรก เพราะถ้ามองย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลแมนยูเหมือนทีมที่กำลังจะจมแต่ตอนนี้อย่างน้อยพวกเขาเริ่มกลับมามีชีวิต แม้จะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็มีแสงแห่งความหวังอยู่ข้างหน้า บางคนบอกว่า นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลง ขณะที่อีกฝ่ายยังคงตั้งคำถามว่า หรือมันแค่ช่วงบวกก่อนกลับไปลบอีกครั้ง ซึ่งคำตอบคงมีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือไม่ว่าทีมนี้จะขึ้นหรือลงจะชนะหรือเสมอแมนยูไนเต็ดก็ยังคงเป็นทีมที่เรียกอารมณ์คนดูได้ดีที่สุดทีมหนึ่งในโลก ฟุตบอลของพวกเขาไม่เคยจืดมันเต็มไปด้วยความดราม่าความไม่แน่นอน และความหวังที่ไม่เคยดับถึงแม้แฟนบอลจะต้องทนกับความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ทุกครั้งที่ทีมลงสนามหัวใจก็ยังเต้นแรงเหมือนเดิม นี่แหละคือเสน่ห์ของแมนยูไนเต็ดทีมที่ไม่ใช่แค่สโมสรฟุตบอลแต่คือความรู้สึกคืออารมณ์และคือชีวิตของคนดูทั่วโลกเกมที่เสมอสเปอร์ สองถึงสอง ครั้งนี้อาจจะไม่ได้ให้สามแต้ม แต่มันให้ความรู้สึกที่มากกว่านั้น มันคือการเตือนว่าฟุตบอลยังมีมนต์ขลังเสมอไม่ว่าจะอยู่ในช่วงตกต่ำแค่ไหน ถ้ามีหัวใจสู้มันก็ยังสามารถพลิกนรกได้เสมอ สุดท้ายนี้แฟนผีทั่วโลกอาจจะยังเหนื่อยยังหงุดหงิดยังบ่นยังด่าแต่ในลึกในลึกของหัวใจทุกคนรู้ดีว่ายังรักทีมนี้เหมือนเดิมและตราบใดที่เสียงเพลง Glory Glory Man United ยังดังก้องในสนามโลกนี้ก็ยังมีความหวังสำหรับปีศาจแดงเสมอ